คุณยายคนสวยคืองามแท้ละมื้อเนี้ยผ่องใส
ก็ โอ้ยก็งามอยู่คือ
ปากแดงไปไว
ขายอยู่จักกี้ หมุนแม่
สบายใจแล้วมื้อนี้ดูสดชื่น เอากล้องลงมาเดี๋ยวหัวหายหัวหายเอากล้องลงมาอีกหน่อยนึง
อ่า
ลงยื่นออกมา
แต่ยัง
โอเค
รู้ผู้เยาว์คือนะ คือเราอยู่คนนั้นเห็นอย่างจริงก็คือเราอยู่คนนี้อยู่แค่เนี่ย บ่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นจิตใจนะลูกชอบอย่างนี้ที่ตายมือให้แกงบนก็คิดโอ้
ย้ายหยิบขึ้นอีกกล้องกล้องกล้องหัวหายหัวหายเลื่อนขึ้นอีกหน่อยนึง อย่า
เพราะว่าขันย่าอยู่นี่ก็โอ้ยสุขเล่นเป็นช่วยเงามือให้ก็ออมหอย แต่ใบเยอะแยะผักชีช่อยแยใบอีตูแย ผักชีฮอตก็จริงนะ
มื้อนี้ยังกินหิวเด้น่ะเตรียมเมนูกลับไป
แม่แม่หมกผักกุ้ม มือ แม่งาปู่ยายมึงไปเอามาให้หน้าบ้านไอ้งง
นี่
เอาเดี๋ยวค่อยไปเอาให้กันบอกไอ้ถูไปเก็บไปเกี่ยให้พวกมึงฟันมาแล้วของเขาเราบ่อึดบ่ยากยายจะกินอ้อมบ่มีเวลา เออโอเคยายเว้าขึ้นแม่ปู่ว่าเอ้าเจ้าเบิ้งอีร้อน ร้อนเกินเบิ้งเดี๋ยวค่อยไปเอามาให้เอาไป
โอ้หมกผักกุ้มนี่บ่ได้กินโดนเป็นหลายสิบปีแล้วอุ้ยตอนหน้าค่อยไปนี่ผักกุ้มเหลือบ่เนี่ย
อ๋อบอกกูมันก็แก่ก็เนาะก็ข่าวกันพังแล้วนะมันก็ง่ายอย่างกูนะ
เนาะ เลยเวลาแล้วมันบ่อย่าลืมหาไข่มดแดงไว้ท่าแดเออมีของปลาก็เข้าตู้แข็งไว้ท่าลูกสาวได้เด้อ
แม่คิดไว้แล้ว บอกว่า จังใดก็ต้องโฆษณาหาอยู่แล้ว เขาขายอยู่เท่าไหร่ข้างหน้าปีนี้ปีทุกปีขายอยู่500
เท่าใดก็เอาแหละเอาไว้กินนะเออเลยเวลาแล้วบ่ทันได้กินเนาะ
บอกให้ค่าก็เดี๋ยวแม่คือจะบกินมันเอามาเนี่ยมันเป็นซาลาย
เอาเม็ดสวยๆว่างั้นเอายังงามเลยคัดมายังงามเลยนะ
โลนี่1,000ก็จะหัวมันแม่ก็ซื้อให้ทุกปีนะแม่คิดของแม่ไว้แล้ว
เออ อืม
เขาก็ต้องไปเอามาอยู่แล้ว
เนาะ
เมียบกินเกิดมาเก่งนะ เรื่องหาพวกนี้
หมกผักกุ้มได้จากหมกมื้อเนี้ย
ที่หมก
บ่ได้เผื่อลูกๆ
ก็ว่าที่ให้ มันที่ไปเพียแดงไดอันคนไปเอาให้กระป่วยมันนี่ก็ไข้คนน่ะยายตัวนะ
โอ้ย <laughs> ยายตัวยายอยู่นำกันเลี้ยงหลานนะ
ลูกเจ้า
อืม
หลานสองคน เสื้อผ้าหน้าแผลอยู่หันเบิดมาเข้ามาไปหันเบิด
นั่นแหละผู้เฒ่าบ้านนะบ่รู้จักกินยาขมมาอยู่บ้านเลี้ยงหลานนะนะเอ้ยเฒ่าแล้วอ่ะ <laughs> ค่อยค่อยเอาเป็นเทียๆเด้อค่อยบ่รับเด้อนะโอ้ยเป็นยายเลี้ยงหลานนะเลี้ยงเป็นเทียๆได้อยู่ <chuckles>
บ้องจันหรอกลูกเพราะว่าอยู่กับเขาอยู่เขา
มันต้องสู้บ้านเฮา
มันก็ต้องไปซอยเขาเอาใจเขากิน
อืมธรรมดา บ้านเฮาเนาะอืม
มาปิ้งไก่มันเป็นคนไปปิ้งอี มันก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดอาหารตามสั่งเฮ็ดตำส้มเฮ็ดมันก็บ่มีเวลาว่าง
ซอยกันหากิน
ตื่นขึ้นมา โมงมันก็ไปแล้วว่าทีนี้3 โมง 4 โมงมันก็มาอาบน้ำแม่มันก็เฝ้าอยู่พูนเนี่ยแล้วไปยังไม่บ่นอนอยู่หั่นก็ยังบ่รู้ว่าค่อยนอนค่อยบ่สำบายยายก็
อืมดูแลกันอยู่หน้าบ้านเออเปลี่ยนกันเบิ่งกันแยงกันสองคนนะนะอืม
น่าจะ
เนาะเห็นยายสดชื่นก็โอเคแล้วมื้อเนี้ยเออ บ่หน้าง่อยหน้าเหงาบ่น้อยใจผู้ใดมื้อเนี้ยคือสดชื่นนะเออเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจ <chuckles>
น้อยใจ
ปากดู
น้อยใจได้
ดูปากบาน <chuckles>
น้อยใจน้อยใจอยู่ผู้เดียว
โอ้
เขาบ่ออนซอน
ย อย่าสู่ว้าวไอ้น้อยใจผู้เดียวนะอยู่กับไผกันอยู่ยากอ่ะอยู่ผู้เดียวนี่แหละสบายใจเออยามเขามาก็รำคาญเขายามเขาบ่อยู่ก็คิดฮอดมันหนังซีนะเบื่อเบื่อยากยาก <chuckles>
ว่ามื้อนี้คันคาดกูไปแล้วคอยดูเด้อบ่มีหมาเข้าบ้านดอกนะปุ้ยว่าเบิ่งเด้อถ้าว่าคาดใจไปแล้ววะ
โอ้ ย อย่าไปคิดมากไปไกลเออนะ
บอกว่า
<chuckles> ดูแลสุขภาพจะได้อยู่โดนๆเฝ้าบ้านให้ลูกสาวล่าอืม
ทั้งลูกสาวล่ะแล้วเขาไงขนาดเขาโอ้ใหญ่
ทั้งสองหลัง ทั้งสองหลัง เออ
จน หมู่บ้านนี่จนว่าเขาคนนั้นมาไทยคนนี้มาไทยเขาเอาไปลงรายงานเขา
รอวิดีโอดอกไม้มีผู้ใดถ่ายมาให้เลยโอ้ยอืม
เลยเก่ง บอกแต่ก็บ่ว่าง
นะบ่ว่างอืมนะ
อย่า
นี่
เวลามาไม่ตั้งกับข้าวให้เบิ่งหรอก
บ่มีว่างแล้วอืม
ก็เอาแบบ อิ่ม
เดี๋ยวจะให้มันกินข้าวคลุกเกลือกันกลับไปอะใส่ให้ถ่ายวิดีโอหน้าบ้านมาให้บ่ได้ย้อนน่ะยายนี่ไปปีนี้จะไปฝึกให้ถ่ายวิดีโอบ่ต้องง้อไผ
ที่จิมรู้สึกว่า
เออนะอืม <chuckles>
แล้ว มัน ว่าอย่างไรลืมแล้วก็
อ่ะลืมเลยก็โอเคปิดท้ายวิดีโอที่ส่งพรให้ลูกหลานเด้
ให้ปังๆเด้อลูกหลานกันทุกผู้ทุกคนอยู่อันต่างประเทศไปหากินหายากนะลูกเอ้ย ให้มีความอดทนอยู่เมืองไทยนี่มันทุกข์มันจนเงินก็บ่คุ้มค่าแบบไปอยู่เขาอัน มันถึงที่ทุกข์แด้เฮาก็ชื่นใจบ้านสองบ้านมาแลกบ้านเฮามันก็พออยู่ได้ ให้อดเอาผู้ใดกลับมาอยู่บ้านกะ คิดกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องธรรมดาแล้วตัดอย่างตัดได้ตัดพี่ตัดน้องมันตัดบ่ได้ผัวเมียนี่ยามเดียวเป็นเพียน พี่และน้องกินขี้บ่เหม็นถ้าผู้ดีเขาก็ดีแท้ผู้กินตับกินไตมันก็มีลูกเอ๋ยเกิดมาท้องเดียวกันนั่นน่ะแต่ว่านิสัยมันบ่คือกันพรสวรรค์ว่าเขาก็ตั้งให้เกิดมาบางครั้งแม่ก็ยังคิดเลย แม่คิดแบบไหนบ่โอ้ยผู้ข้านี่คืออีเป็นนี่ลูกเกิดนำ ยาย อันที่ว่าลูกสาวคนนี้ก็คือที่เป็นหนี้เขา คือที่บ่ได้คืออีซอยยุ่งใช่เนาะเพราะว่าแต่ชาติก่อนนี้เขาอีซอย ผู้ข้าจังละว่าอาศัยมาเกิดเอาคืนว่ะ คิดจะปานนั้นอ่ะมันคิดปานใดก็จังปงตกนะโอ้ยแต่ก่อนมาได้จี้จังเลย
อย่าไปคิดมากดีแล้วคนเฮาเกิดมาคู่กับบุญกรรมยายเอ๋ยเจ้ามีบุญมีค่อย มีกรรมมีทางบุญพอให้ทุกข์ใจแต่เพิ่นเขาก็เบิ่งแยงอยู่ให้ไว้แบกสากันคาดบ่ได้ทั้งสองทางมันเป็นจังซี่น่ะชีวิต
โอ้ถ้าแม่ตัดรู้ก็ตัดไปได้หรอกมีจะมีหอบไปให้ป่ะ ป่ะ อดทน เจ้านี่รับสภาพก็ได้
โอ้
เออ
ยลูกผู้ชายอยากให้แม่อดทนว่าซั่นอยู่ไห้ก็ต้องไปอยู่ไห้นำว่าติ <laughs> อ้าวทุกคนเขาก็อยากให้ไปเห็นบ่ลูกสาวล่าก็อยากให้ไปอยู่ภูเก็ตนำแม่นี่บ่ใจสู้เลยแม่นี่แหม
มาลองคลองแม่ไปแม่ มาบ่อยู่บ้านน่ะลูกเอ้ยกูว่านี่เสียเข้า
อืม
บ้านเฮา
ห่วงแต่
มาเอาเถอะมา
ห่วงแต่ปูนห่วงแต่บ้านเฝ้าแต่บ้านลูกหลังสองหลังนะลูกสาวล่ากับลูกสาวใหญ่นะคะ
คันบ่เสียแล้วกลับมาให้เบิ่งว่าสภาพเป็นแบบใดอันที่แม่เฮ็ดได้อยู่นะถ้าคาดแม่แล้วสู่ที่รู้สึกโอ้แม่กูอยู่กลับมาก็สวยงามบ้านกิเลแม่ก็บ่ให้เฮ็ด
รักษาสุ รักษาสุขภาพดีๆจะได้เบิ่งแยง ห่วงลูกกันยิ่งสุขภาพให้แข็งแรงสิได้อยู่โดนๆ100 ปี ลูกสาวได้ถอยหลังไปอยู่นำได้ยาม ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเริ่มเข้าช่องทางแล้ว
มาอยู่บ่ เอา
เออ
โตก็ให้คิดดีๆอันอยู่6 เดือนนี่ <laughs> บางเที่ย มันสิทันบ่ละกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึงมันกินเป็นบ่ละอีจิมมันมาชุดนี้มันเงียบ บ่มีผู้ใดไปนั่งไปใกล้ไป
ก็ต้องฝึกให้กินเป็นน่ะเฮ้ยเงินเดือนน้อยแล้วเฒ่าแล้วเกษียณแล้วสิไปนั่งเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเหมือนไปเที่ยวนี่บ่ได้ละเด้อเตรียมตัวเข้าแถวกันเลยเด้อไปไผไปมันเด้อ ยามเฒ่านะ <laughs> เว้าให้ฟังอยู่ซุมื้อน่ะมาฟังกันแด่เจ้าก็บอกแด่ทุกคนนะมาฟังได้เด้อเอี้ยมึงเว้าหยังอะนะ
ก็ฟังอยู่นะบางทีนะมันแค่ก็ให้เขาว่านะ คือก็ว่าดีบางทีก็ว่าว่า
<laughs>
อันนั้นอันคนให้อันอย่างว่าอยู่ในสมองอยู่ในจิตใจบ่ของอันใหญ่วะ
<laughs> โอเคปิดวิดีโอยายให้พรลูกหลานเด้อืม
เออคือจังใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาล่ะให้คุณพารักษากันทุกผู้ทุกคนเด้อจับกระหม่อมจอมขวัญ
สาธุ
พ่อป้าหลวงแม่ป้าหลวงก็ได้ให้นำไปเบิ่งลูกหลาน ไปหางานหากันและพัดพากปากไปประเทศเฮาเนี่ยให้บ่แผ่นดินเนี่ยก็ย้อนทุกข์ย้อนยาก เอี่ยวมาจุมเจียทั้งพี่ลูกหลานทุกคนบ่เคยลืมพ่อลืมแม่ ลืมพี่ลืมน้อง เขาเฮ็ดดีกันทุกคนแล้วลูกเต้านะ ผู้ข้านี่ก็ฟังทุกอย่างทุกอย่างผู้ข้าก็เห็นใจลูกแล้วก็เห็นใจที่ลูกเว้าเรื่องคนอื่น แต่ว่ากันนิสัยบ่คือกันเนาะลูกเนาะพ่อแม่ก็ได้ แต่ละบ้านก็ได้ มันก็คือกันเบิดมันก็บ่มีคนที่ร่างที่ผ่านลูกแล้วเฮ้ย
โอเคคลิปนี้ก็ให้ยายสุขภาพแข็งแรงเห็นหน้าสดชื่นบ่หงอยบ่เหงาสังซี่ยายจ๋าก็ชื่นใจเด้อพี่น้องเอ้ยนี่คืออารมณ์ดีเด้อจังได้วิดีโอเนี่ยยามอารมณ์บ่ดีมีแต่จมปังปังปังนั่นบ่ได้เด้อเนี่ยส่งเมียให้นะลูกผู้ใดนะคือกันคักเด้อ
ก็ท เราคิดบ่ว่าโตปั้งขึ้นมาโตคิดถึงแม่บ่อีจ่ายมันได้นิสัยแม่ก็จะทำ
ก็นิสัยเดียวกันไงเออบางทีก็ต้องเจ็บถ้าเจ็บเจ้าก็บ่หยุดแดะเออเห็นบ่น่ะบางทีจะ <laughs> โอเค
แล้วเว้าแล้วก็แล้วดอกล่ะคล้ายๆ
อืม